สวัสดีครับคุณท่านด้วยวันนี้น้องกันดั้มจะมาถอนทอดล้อสเก็ตอันนั้นเป็นสเก็ตบอร์ดกับอะไรสองอันนะ
เป็น Surf Skate
Surf Skate
อ่ะเอาแหวนเนี่ยมันมีแหวนเนี่ยเห็นไหมลูกเห็นแหวนไหมเอาแหวนออกมา
ข้างหลังก็มีสเก็ตบอร์ดสองอันด้วยนะข้างหลังอ่ะ
อ่ะถอดลูกปืน
อาวิดนะที่ปืนเด็ดจะต้องใช้แรงนะ
อืม
ต้องใช้แรงมากนะ
อ่ะอ่ะออกมาแล้ว
นี่ออกมา
แล้วก็งัดอีกข้างหนึ่ง
งัดอีกค่ะใช้ลูกปืน
อ่ะออกมาแล้วเห็นไหม
เก่าใช่ไหม
อ่าถ้าลูกปืนเก่า นี่จะมีแหวนอยู่อีกอันหนึ่งตรงนี้
นี่แบบ
เอาด้านเอาด้านมนเนี่ยหันเข้าล้อเอาหันหน้ามาใส่ล้อ อ่า ทำไง
แล้วก็จะใช้แรงเยอะนะ แบบนี้
อืมเข้าไหม เข้าไหมลูก
ต้องใช้แรงเยอะ
เข้ายังไหน
เหมือนนะ
ยกมาดูที่เข้าไหม
อืม
ไหนเออเข้าแล้วอ่ะใส่อีกลูกนึงนี่ อ่ะใส่นี้ลงไป อ่ะใส่อ่ะกดออกแรงกดหน่อย อืม ได้ไหมกดเข้ายัง
มันใช้แรงมาก
เอเข้าไหมลูกหันมาโชว์ดิ
เนี่ย
โอเคเข้าแล้วอ่าเข้าแล้วทั้งสองด้าน
เข้าตรงนะเข้าตรงเลย
โอเคเก่งมากอ่ะ ก็ใส่เข้าไป
อันนี้มันเข้าตรง
อ่ะหน้ามาถ่าย
ฮะ
มาถ่ายลง ใส่แหวนนี่นะคะเอาด้านเอาด้านมนมนอ่ะเอาด้านแบนกับด้านมนเอาด้านมน ติดกับลูกปืนแล้วก็ ขันน็อต เก็บ ที่ดีเหมือนเดิม เรียบร้อย เดินหน้าไปเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หล่อจ ริงๆเล ย